กลุ่มที่ห้า องค์กรอิสระ สมาชิกประกอบด้วย องค์กรอิสระและองค์กรตามรัฐธรรมนูญหมายถึง องค์กรของรัฐที่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการเกี่ยวกับภารกิจของรัฐ ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมาย โดยองค์กรของรัฐเหล่านี้จะมีหลักประกันให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้โดยอิสระ ปลอดพ้นจากการแทรกแซงขององค์กรของรัฐ หรือสถาบันทางการเมืองอื่นๆ ความสำคัญขององค์กรอิสระและองค์กรตามรัฐธรรมนูญดังนี้ หนึ่ง จำเป็นที่จะต้องมีองค์กรที่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน และเพื่อเยียวยาปัญหาของประชาชน จากการใช้อำนาจรัฐ หรือการกระทำของบุคคล และการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน เนื่องจากการใช้วิธีการในทางศาลอาจมีข้อจำกัดบางประการ เช่น ระยะเวลาในการพิจารณาพิพากษาคดีของศาล รวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการฟ้องร้อง และการดำเนินคดีของศาล สอง มีความจำเป็นที่จะต้องมีกลไกตรวจสอบเกี่ยวกับความสุจริตในการใช้อำนาจรัฐ และตรวจสอบเกี่ยวกับการใช้อำนาจรัฐ สาม มีความจำเป็นต้องมีกลไกในการควบคุมตรวจสอบที่จะลดและขจัดการซื้อเสียง และเปิดโอกาสให้คนดีมีคุณภาพ คุณธรรม เข้าสู่ระบบการเมือง สี่ มีความจำเป็นต้องมีกลไกในการเสริมสร้างระบบการเมือง และพรรคการเมืองที่มีเสถียรภาพและประสิทธิภาพ ห้า มีความจำเป็นต้องมีกลไกที่มีความเป็นอิสระและเป็นกลาง สามารถดำรงความยุติธรรมในการปฏิบัติหน้าที่
องค์กรตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หมวด สิบสอง ว่าด้วยองค์กรอิสระ ประกอบด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ซึ่งคณะศึกษาได้แบ่งการศึกษาค้นคว้าตามองค์กรต่างๆ เพื่อรวบรวมมาอภิปรายในวันนี้ตามลำดับ
กรรมการการเลือกตั้งเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมีหน้าที่หลักเป็นผู้ควบคุมและการดำเนินการจัดการหรือจัดการให้มีการเลือกตั้งหรือสรรหาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น แล้วแต่กรณีรวมทั้งการออกเสียง ประชามติเป็นให้เป็นการไปด้วยสุจริตหรือเที่ยงธรรม
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งทุกระดับทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่นโดยปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมโปร่งใสและปราศจากอคติ
แล้วกกตมาจากไหนนะ
การสรรหากกต.นั้นมีความเข้มงวดอย่างมากเพราะเป็นบุคคลที่ต้องเข้ามาทำหน้าที่สำคัญหลายประการรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดให้มีคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งหมดเจ็ดคนโดยห้าคนมาจากการสรรหาและอีกสองคนมาจากการคัดเลือกของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาทั้งนี้กกต.มีวาระการทำงานคราวละเจ็ดปีและดำรงตำแหน่งได้วาระเดียว
แล้วอย่างนี้กกตมีหน้าที่อะไรบ้างครับ
จำกันง่ายๆเลยครับกกต.มีหน้าที่สำคัญหกประการดังนี้ หนึ่ง จัดการเลือกตั้งสสการเลือกสวการเลือกตั้งท้องถิ่นและการออกเสียงประชามติ สอง ควบคุมดูแลการเลือกตั้งการเลือกการออกเสียงประชามติให้สุจริตเที่ยงธรรมเป็นไปตามกฎหมาย โดยมีอำนาจสืบสวนหรือไต่สวนเหตุทุจริตต่างๆได้ สาม สั่งระงับยับยั้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการเลือกตั้งการเลือกหรือการออกเสียงประชามติและสั่งให้ดำเนินการเลือกตั้งการเลือกหรือออกเสียงประชามติใหม่บางหน่วยหรือทุกหน่วยกรณีมีเหตุทุจริต สี่ สั่งระงับการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครที่ทำการทุจริตเป็นการชั่วคราว ห้า ดูแลการดำเนินงานของพรรคการเมืองให้เป็นไปตามกฎหมาย หก หน้าที่และอำนาจอื่นตามรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย เช่น การส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมือง การให้ความรู้เกี่ยวกับการเมือง และการเลือกตั้งแก่ประชาชน การสร้างเครือข่ายพลเมือง
ว้าว แบบนี้ก็มั่นใจได้แล้วสิ ว่าการเลือกตั้งจะสุจริต โปร่งใส พวกเราก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกคนดีๆ เข้ามาบริหารประเทศได้อย่างสบายใจแล้วสินะ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาโกงเสียงของเราไป เพราะกกตเขาทำหน้าที่อย่างแข็งขัน
กกต.สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม
ทำไมต้องมีผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอันเกิดจากความไม่เป็นธรรม ขจัดความเหลื่อมล้ำ อำนวยประโยชน์ให้แก่ประชาชนอย่างทัดเทียม และลดภาระที่เกิดขึ้นกับประชาชนโดยไม่จำเป็น รวมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งของธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นในหน่วยงานรัฐ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน อะไรคือความไม่เป็นธรรม การไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายของหน่วยงานรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตลอดจนกฎหมาย กฎ ข้อบังคับ ระเบียบหรือคำสั่ง หรือขั้นตอนการปฏิบัติงานใดๆ ที่ยังเป็นภาระต่อประชาชน ผู้ตรวจการแผ่นดินช่วยอะไรได้บ้าง ผู้ตรวจการแผ่นดินสร้างโอกาสในการเข้าถึงความเป็นธรรม ให้ความช่วยเหลือประชาชน แก้ไขปัญหา ขจัดหรือระงับความเดือดร้อน ใครที่สามารถเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินต้องเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่ต่ำกว่าอธิบดี หรือหัวหน้าส่วนราชการที่เทียบเท่า หรือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่ากรม ตามที่คณะกรรมการสรรหาประกาศกำหนด โดยต้องดำรงตำแหน่งดังกล่าวเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ห้า ปี จำนวน สอง คน และเป็นผู้มีประสบการณ์ในการดำเนินกิจการอันเป็นสาธารณะมาแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี จำนวน หนึ่ง คน ผู้ตรวจการแผ่นดินมีวาระการดำรงตำแหน่ง เจ็ด ปี ซึ่งดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียว หน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่และอำนาจในการเสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีการปรับปรุงกฎหมาย กฎ ข้อบังคับ ระเบียบหรือคำสั่ง หรือขั้นตอนการปฏิบัติงานใดๆ บรรดาที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมแก่ประชาชน หรือเป็นภาระแก่ประชาชน โดยไม่จำเป็นหรือสมควรแก่เหตุ แสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ที่เกิดจากการทำงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อเสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ให้ขจัดหรือระงับความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมนั้น เสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีให้ทราบถึงการที่หน่วยงานของรัฐยังไม่ได้ปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนตามหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐ เสนอเรื่องร้องเรียนต่อศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อเห็นว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายใด มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ หรือเสนอเรื่องต่อศาลปกครองเมื่อเห็นว่ากฎคำสั่งหรือการกระทำอื่นใดของหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ผู้ตรวจการแผ่นดินทำงานอย่างไร ผู้ตรวจการแผ่นดินมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาเป็นหลัก โดยยึดหลักกัลยาณมิตรเป็นหัวใจสำคัญ มิได้มุ่งเน้นที่จะจับผิดใครมาลงโทษ โดยบูรณาการความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา ร่วมกับหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ช่องทางการร้องเรียน ร้องเรียนทางโทรศัพท์ โทรศัพท์ไปยังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหมายเลข หนึ่งหกเจ็ดหก ฟรีทั่วประเทศ ร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชัน เป็นการให้บริการบนระบบ iOS และ Android โดยสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันผู้ตรวจการแผ่นดิน ผ่านทาง App Store หรือ Play Store ร้องเรียนทางอินเทอร์เน็ต โดยผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออมบูสแมน ดอท จี โอ ดอท ที เอช ร้องเรียนทางไปรษณีย์ ทำหนังสือร้องเรียนส่งไปยังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคารรัชประศาสนภักดีชั้น ห้า ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือตู้ปนสามสามสาม ปนฟ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งห้า ร้องเรียนผ่านเครือข่ายของผู้ตรวจการแผ่นดิน ทำหนังสือร้องเรียนโดยยื่นผ่านสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน สคช สำนักงานอัยการจังหวัดทั่วประเทศ สภาทนายความและสำนักงานสาขาของสภาทนายความทั่วประเทศ ทำหนังสือร้องเรียนโดยยื่นผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส หรือสมาชิกวุฒิสภา สว ร้องเรียนด้วยตนเอง โดยเดินทางมาที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคารรัฐประศาสนภักดี ชั้น ห้า ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ตัวอย่าง อะไรบ้างที่ประชาชนได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง ค่าน้ำที่ไม่ต้องจ่ายค่าขั้นต่ำ สอง ภาษีเงินได้คู่สมรส แยกยื่นได้โดยไม่ต้องคำนวณรายได้รวมกัน สาม พระราชบัญญัตินามสกุลคู่สมรสที่ฝ่ายหญิงไม่ต้องเปลี่ยนไปใช้นามสกุลของฝ่ายชาย
อำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดิน หนึ่ง พิจารณาและสอบสวนหาข้อเท็จจริงตามคำร้องเรียนในกรณีการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือ ปฏิบัตินอกเหนืออำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของข้าราชการพนักงาน หรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือราชการส่วนท้องถิ่น การปฏิบัติงานหรือละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการ ทั้ง ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ร้องเรียนหรือประชาชน ไม่เป็นธรรมไม่ว่าจะการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ก็ตาม และการตรวจสอบการละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายขององค์กรตามรัฐธรรมนูญ สอง ดำเนินเกี่ยวกับจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่งในการปฏิบัติทางการเมือง โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ สาม ติดตามประเมินผลและจัดทำข้อเสนอ แนวใหม่ในการปฏิรูปตามรัฐธรรมนูญ สี่ รายงานการตรวจสอบ ของการปฏิบัติหน้าที่คณะรัฐมนตรี สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาทุกปี
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เป็นคณะบุคคลซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการจำนวน เก้า คน ซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา ผู้ได้รับการเสนอชื่อและได้รับการเลือกเป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ต้องเป็นผู้ซึ่งความซื่อสัตย์สุจริต ที่เป็นที่ประจักษ์มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะ
การทุจริตคอร์รัปชันได้แทรกซึมอยู่ในแทบทุกพื้นที่ สร้างปัญหาและขัดขวางการพัฒนาของประเทศไทยมาอย่างช้านาน แต่ยังมีอยู่หน่วยงานหนึ่งที่ทำหน้าที่สอดส่อง ตรวจสอบ ลงพื้นที่ โดยมีความมุ่งหวังที่จะขจัดการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากประเทศไทย ปปช สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เป็นหน่วยงานที่ต่อสู้กับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศและได้รับความไว้วางใจมาอย่างยาวนาน คอยสอดส่อง ตรวจสอบ และนำตัวนักการเมือง ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทุจริตคอร์รัปชัน ร่ำรวยผิดปกติ ใช้อำนาจในทางมิชอบที่ก่อให้เกิดความเสียหาย หรือเพื่อแสวงหาผลประโยชน์แก่ตนเองและพวกพ้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยมีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือคณะกรรมการปปช ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการสรรหาตามรัฐธรรมนูญ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา ซึ่งมีภารกิจสำคัญในการแก้ไขปัญหาการทุจริตด้วยการ หนึ่ง ป้องกันการทุจริต นำเสนอมาตรการ แนะนำให้ปรับปรุงกฎหมายต่อคณะรัฐมนตรี รัฐสภา ศาล องค์กรอิสระ หรือองค์กรอัยการ และจัดให้มีมาตรการกลไกที่มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันการทุจริตทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างเข้มงวด รวมไปถึงส่งเสริมให้ประชาชนและหน่วยงานของรัฐ มีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โดยเฉพาะการรวมตัวกันรณรงค์ให้ความรู้ถึงภัยของการทุจริต และสร้างค่านิยมสุจริต ร่วมต่อต้านหรือชี้เบาะแส โดยได้รับความคุ้มครอง พร้อมจัดตั้งกองทุนเพื่อสนับสนุนการป้องกันการทุจริตอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สอง ปราบปรามการทุจริต แสวงหาข้อเท็จจริง รวบรวมหลักฐาน พยาน และเข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้กระทำผิด จนนำไปสู่การดำเนินคดีโดยไต่สวน มีความเห็น วินิจฉัยนักการเมือง ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ทุจริตต่อหน้าที่ หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่ โดยใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตลอดจนการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม สาม ตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สิน ตรวจสอบความถูกต้อง ความมีอยู่จริงของทรัพย์สินและหนี้สิน การเปลี่ยนแปลงของทรัพย์สินและหนี้สินของผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชี รวมทั้งเปิดเผยผลการตรวจสอบบัญชีสำหรับตำแหน่งที่กฎหมายกำหนด และสามารถกำหนดตำแหน่งเพิ่มเติมให้มีหน้าที่ยื่นบัญชีได้ ตลอดจนดำเนินการไต่สวนกรณีที่มีการกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐว่าร่ำรวยผิดปกติ เพื่อการร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดิน สี่ สร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ประสานความร่วมมือกับนานาประเทศในการต่อต้านการทุจริต ทั้งในระดับทวิภาคีและองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศ เช่น กลุ่มภูมิภาคอาเซียน รวมไปถึงองค์กรต่อต้านทุจริตทั่วโลก พร้อมผลักดันให้ไทยเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การต่อต้านทุจริตระดับโลก และดำเนินการให้เป็นไปตามข้อปฏิบัติในฐานะรัฐภาคี อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พร้อมที่จะขับเคลื่อนภารกิจ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และพัฒนาองค์กรให้ก้าวหน้า รวดเร็ว ทันสมัย เป็นที่ยอมรับ เชื่อมั่น ทั้งไทยและต่างประเทศ แม้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันจะยิ่งใหญ่หรือมีความซับซ้อนเพียงใด สำนักงานปปช.จะจับตาเฝ้าดู ตรวจสอบ และขจัดการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากประเทศไทย หากพบเห็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทุจริต หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สามารถร้องเรียนได้ที่สำนักงานปปช.ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค หรือโทรสายด่วนปปช.หนึ่งสองศูนย์ห้า ทุกการทุจริต ทุกการคอร์รัปชัน เราเฝ้ามองคุณอยู่ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ซื่อสัตย์เป็นธรรม มืออาชีพ
คณะกรรมการการตรวจเงินแผ่นดิน เป็นคณะกรรมการที่ก่อตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีหน้าที่ดูแลสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้งบประมาณของหน่วยรัฐ เสนอรายงานงบประมาณและการปฏิบัติงานต่อผู้แทนราษฎร วุฒิสภา และสภา และคณะรัฐมนตรีทุกปี
องค์กรตรวจเงินแผ่นดิน ประกอบด้วย คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินจำนวน เจ็ด คน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา จากผู้ที่ได้รับการสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหา ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา โดยได้รับการเสนอชื่อจากคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งเป็นส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานอิสระตามรัฐธรรมนูญ มีฐานะเป็นนิติบุคคล และอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ทำหน้าที่เป็นหน่วยธุรการของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน องค์กรตรวจเงินแผ่นดิน มีหน้าที่และอำนาจในการตรวจเงินแผ่นดิน เพื่อให้การใช้จ่ายเงินแผ่นดิน เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชน ตรวจเงินแผ่นดิน หมายความว่า ตรวจสอบการเงินของหน่วยรับตรวจ ซึ่งรวมถึงตรวจการจัดเก็บรายได้ การรับ การใช้จ่าย การใช้ประโยชน์ การเก็บรักษา และการบริหารซึ่งเงิน ทรัพย์สิน สิทธิ และผลประโยชน์ของหน่วยรับตรวจ หรือที่อยู่ในความครอบครองหรืออำนาจใช้จ่ายของหน่วยรับตรวจ ว่าเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ มติคณะรัฐมนตรี และแบบแผนการปฏิบัติราชการหรือไม่ และตรวจว่าการใช้จ่ายเงินหรือการใช้ประโยชน์นั้น เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ประหยัด เกิดผลสัมฤทธิ์ และมีประสิทธิภาพหรือไม่ รวมตลอดถึงการตรวจสอบรายงานการเงินของหน่วยรับตรวจ และแสดงความเห็นต่อผลของการตรวจสอบ และการตรวจสอบอื่น ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พอศอสองห้าหกหนึ่ง หน่วยรับตรวจ หมายความว่า หนึ่ง กระทรวง ทบวง กรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกระทรวง ทบวง หรือกรม สอง หน่วยงานของราชการส่วนภูมิภาค สาม หน่วยงานของราชการส่วนท้องถิ่น สี่ รัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณและตามกฎหมายอื่น ห้า ทุนหมุนเวียน หก หน่วยงานอื่นของรัฐ เจ็ด หน่วยงานที่รัฐมิได้จัดตั้งขึ้นแต่ได้รับเงินอุดหนุน หรือกิจการที่ได้รับเงินหรือทรัพย์สินลงทุนจากหน่วยรับตรวจตามข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ หก เฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับเงินอุดหนุนหรือกิจการดังกล่าว แปด หน่วยงานอื่นใดหรือกิจการใดที่มีกฎหมายกำหนดให้สำนักงานเป็นผู้ตรวจสอบ หรือที่มีกฎหมายกำหนดให้มีสิทธิร้องขอให้สำนักงานเป็นผู้ตรวจสอบ
คณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นองค์กรอิสระที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดจากแรงผลักดันและความเรียกร้องความต้องการของประชาชนที่มุ่งหวังให้มีกลไกอิสระ ที่ทำหน้าที่ส่งเสริมคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิเสรีภาพของประชาชน ให้มีผลในทางปฏิบัติจริง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้บัญญัติให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประกอบด้วย ประธานกรรมการหนึ่งคน และกรรมการอื่นอีกหกคน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีวาระการดำรงตำแหน่งหกปี นับแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง และให้ดำรง และดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียว โดยมีสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นหน่วยงานสนับสนุนค่ะ
ตั้งแต่เกิดเรามีสิ่งหนึ่งที่ติดตัวมาทุกคน นั่นคือสิทธิ์ สิทธิ์ที่คุ้มครองให้ชีวิตเราปลอดภัยจากการถูกทำร้ายหรือทรมาน สิทธิ์ที่ให้เรามีเสรีภาพ และได้รับสวัสดิการจากรัฐ ในฐานะพลเมืองอย่างเท่าเทียม หรือแม้แต่การมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นบรรทัดฐานหลักของหลักสิทธิมนุษยชน ที่ประเทศไทยและอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศทั่วโลกลงนามกับองค์การสหประชาชาติ แต่บางคนก็เข้าไม่ถึงสิทธิที่มี และบางครั้งก็ถูกเพิกเฉย คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หรือกสม.จึงเข้ามามีบทบาท เป็นกลไกสำคัญ ที่ผลักดันให้ทุกคนได้รู้และเข้าถึงสิทธิของตนเอง ภายใต้ตามกรอบการทำงาน สาม ด้านหลัก คือ การส่งเสริม ปกป้อง และคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ด้านการส่งเสริม คือให้การศึกษา วิจัย และเผยแพร่ความรู้ รวมถึงส่งเสริมความร่วมมือองค์กรต่างๆ เพื่อพิทักษ์สิทธิมนุษยชน ด้านการปกป้องคุ้มครอง กสม.มีหน้าที่หลักในการรับเรื่องร้องเรียน ตรวจสอบการละเมิดสิทธิ และจัดทำรายงานเพื่อประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชน เสนอต่อรัฐสภาและสาธารณชน โดยสถิติที่ผ่านมา ประเด็นสิทธิในกระบวนการยุติธรรมคืออันดับหนึ่งที่ได้รับการร้องเรียนมากที่สุด รองลงมาคือสิทธิในการจัดการที่ดิน สิทธิชุมชน สิทธิพลเมือง และสิทธิในข้อมูลข่าวสาร ในเชิงนโยบาย กสม.ยังเป็นหน่วยงานหลักในการเสนอแนะแก้กฎหมาย หรือนโยบายรัฐที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน เพื่อเป็นหลักประกันให้ทุกคนเข้าถึงสิทธิอย่างเท่าเทียม ภายใต้โครงสร้างการทำงาน ที่ประกอบด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เจ็ด คน กำหนดนโยบายและการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในด้านต่างๆ โดยมีสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นกลไกสนับสนุน ผ่านโครงสร้างการทำงานจาก หก สำนัก สอง กลุ่ม หนึ่ง หน่วยที่คอยเป็นฟันเฟืองให้กงล้อแห่งการปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนขับเคลื่อน ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นสถาบันอิสระในการร่วมสร้างสังคมให้เคารพสิทธิมนุษยชน ก้าวต่อไปของกสม.คือ การยกระดับมาตรฐานการปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนตามหลักสากล ด้วยแผนยุทธศาสตร์คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย ห้า ยุทธศาสตร์ ที่จะช่วยให้ทุกภารกิจของกสม.มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นั่นหมายถึง สิทธิ เสรีภาพ และศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ของเราทุกคนจะได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง รู้สิทธิ์ รักสิทธิ์ และไม่ละเมิดสิทธิ์ สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ